สวัสดีค่ะ พบกับแม่นางทองกวาว วันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยมาทำข้าวปุกนะ เราเริ่มต้นเปิดคลิปตรงนี้นะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้เห็น มันดกมาก ถ้าสุกเนี่ยเขาจะเป็นสีแดงสดใสมาก อันนี้เพิ่งขึ้นเอง เพิ่งออกเอง อุ๊ย ลูกนี้เริ่มจะเป็นสีชมพู ตรงนู้นก็มี อุ้ย ข้างบนมีลูกหนึ่งสีชมพู โอ้ แก้วมังกรยายนี่ลูกดกมาก ฮ่า ช่วยด้วย เจองู เห็นไหม มันตัวใหญ่มาก ทุกคน มันเป็นงูอะไรไม่รู้ เนี่ย ดูจากสายตาเนี่ยเหมือนว่ามันจะจ้องเรา มันไม่ดุกดิกเลยอะ่ะ นี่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  มันเขียวแบบ มันกลมกลืนกับ เออแก้วมังกรมากเลยอะ่ะ
啊，我有啦呢，
นี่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 เทีย
这这体位就没去的个了那。
ตะไคร้อินเทียอี
น่าแต่ละตาสาไง
哦，不是哦，
ฮะ
我不呢，
อาเกอาเกกุนทะลมกะ
不是啦，
แต่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
那，
อาเกตายาวแล้วเหรอ
อีอีเอาพี่เหรออี
一一多多个我也，
แหละ
你带来他到没？
อี
ตำลำว่ามือ
เว้นี่
ตัวใหญ่มาก
ได้ยัง
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันจะกัดเด็ก
เมื่อกี้นี่แหละ
ใครมาเด็ด
เอาโอนเดี๋ยวว่าทีมจะตอบบอ
แต่มันตัวบูนู้
เออ
มันสร้างมันตลอดเลยตอนนี้
อีหมอ
อืมนี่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 ต่อต่อต่อรอที่ท่าที่ต่อที่อาคุสารถท่านี่
กลัว จะบ้าเหรอ
อีเลยเขาเล่ป่าเจ๊กะ
เอ้ยกลัว
เจ้ามัน
กีฬา
จะต่อ
ไม่มีใครแล้วเหรอ ผู้ชายไม่มีเลยเหรอ ฮะ
ถอ
จะโทรอ่ะ
อ่ะถอยเจ้ามาปลท่ากะปลท่าพอต่อสามอ่ะ
เอาไงเดีย
ขอกี่จีตะกูลอลี่เนี่ยเออเวลาท่าเออ
ต่อตะบูบานี่ค่ะ
น่าเปลือเนี่ย
หายไปไหนแล้วอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
นี่ที่นอกที่เริ่มพอโบราณ
โอ้มันมันมันเข้าไปข้างในแล้ว ไม่ทันแล้วเอ้ยทันอยู่ถ้าเราดึงมันออกมาน่ะ
เดือด
มันอยู่นั่นน่ะ
อีเรายังนึก
อืม
นี่ตะเคีย
นี่เป็นแก้วมังกรที่งูเขียวตัวเมื่อกี้เขาเฝ้าไว้นะ ไปแย่งเขามา อันนี้เป็นเปลือกไม้นะที่เขาเนี่ยเอาไว้กินกับหมาก
Ka
หรือว่าจะกินเปล่าๆก็ได้ มันจะขัดฟันได้ กินเปลือกไม้
我就就就
过路，
อืม
到到这还给来了讲嘛。
อืม
嗯，这那开了吧呢？这开了买到那对妈咪不对的是是做，那看就嘛活的不了吧？
อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวที่เราเนี่ยแช่น้ำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ ก็จะซาวออกมาแล้วก็เอาใส่หม้อนึ่ง เพื่อที่เราเนี่ยจะเอาไปนึ่ง ข้าวเหนียวเนี่ยคุณยายปลูกเองนะ นี่เมล็ดสวยงามมาก
你差了。
จากนั้นเนี่ยเราก็จะเอามานึ่งเลย นึ่งนานไหม คุณยายนึ่งนานไหมเนี่ย นึ่งข้าวเหนียวประมาณหนึ่งชั่วโมง
一般累累呀嘞。
สี่ลิตร อืม
我的妈，这把累累的妈的气的。
ทุกคนสังเกตดูนะ ผมยายสวยมาก อันเนี้ยคือไม่ได้ย้อมนะคะ คุณยายเนี่ยผมขาวแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นสีคล้ายๆสีส้มๆเหลืองๆเนี่ยคุณยายเนี่ยเอ่อมันเป็นตามธรรมชาติเนาะ มันโดนแดดใช่ไหมคะคุณยาย โดนแดดใช่ไหม
嗯，
เออ สวยเนาะ
你这这他拉的这个怪，
เออ
啊这都这个怪，
ตรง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 ที่ไม่โดนแดดอะขาว
嗯，
แต่พอไอ้ตรงข้างหน้าเนี่ยโดนแดดนี่มัน
嗯，嗯，
มันเหลืองสวยเลยอะเนาะ
嗯，
อยากได้อยากได้จังเลยอะอยากได้ผมแบบนี้อะ
这我来，
<laughs> ข้างหลังก็สวย เดี๋ยวก่อนนะ
这不不是老大家一，老去摆，啊，苏联老去摆呢不如，
นี่เห็นไหม อ๋อ
啊，伊个不不木嘛那点。不木嘛那点吃开啦，不得。บัวกันนี่มั้งโอ้จับโลกันมั้ง
อ๋อ
โอ้จะกุกละห้ามห้ามดีเนี่ย
เออ เดี๋ยวถ้าเราไปย้อมให้เป็นสีแบบนี้บ้างก็ดีเนาะ ไปย้อมสีขาว แล้วก็สีเหลืองข้างหน้า ระหว่างที่เราเนี่ยรอให้ข้าวเหนียวสุก เราก็จะพาทุกคนไปดูพืชผักสวนครัวที่คุณยายเนี่ยปลูกเอาไว้หน้าบ้านเยอะมาก นี่จะเป็นฟักทองนะ เรากินยอดมันนะ นี่ก็จะเห็นว่าเป็นรอยเด็ด ยอดฟักทองเนี่ยต้องบอกว่าอร่อยมาก แต่ว่ายอดสวยๆก็ยังมีเยอะเลยนะ อันนั้นก็จะเป็นกระเจี๊ยบเขียว อันนี้ จะเป็นมันเทศนะ มันเทศสีม่วง อุ๊ย ดอกดาวเรือง อันนี้จะเป็นผักกาด ผักกาดป่านะ ทุกคน ผักกาดป่าแล้วเขาเนี่ยจะมีเมล็ดของเขาด้วย เราก็สามารถที่จะเอาไปปลูกได้นะเนี่ย เราต้องรอให้ไอ้นี่มันแห้งก่อนนะเนี่ย ฝักของเขาแห้งเมล็ดเนี่ย เมล็ดผักกาดเขาจะอยู่ในนี้ โอ้ย นี่ค่ะทุกคน เมล็ดเขายังไม่แก่ดีนะ เขาก็จะเป็นสีเขียวอยู่นี่ เป็นแบบนี้ ดอกพุทธรักษา อ๋อ นี่ก็จะเป็นวิธีการบ่ม บ่มอะโวคาโดให้สุกนะ เขาก็จะวางไว้ข้างบน ส่วนข้างล่างเนี่ยก็คือเตาไฟ เพื่อที่ความร้อนเนี่ย มันจะได้ขึ้นมาให้ถึง นี่ยังไม่สุกนะ
อะไรอูเฮเลยตู้อูมีตู้
สองลูกนี้สุกแล้ว
ชูมูเนี่ย是谁？这张我打外个一个，
มีลิก้าตาเนี่ย
你那个呢？怕几不？
ควาเล่นนอตื่นเนี่ย
สวยจังเลยเนี่ย อ่ะเชิญเนอะจะตาใครจะเชิญปะ
关了呢，这不吃你看你关了，关了那得呢，
เนี่ยนอตัวนี้
มาคิดไม่关了那得，这边专门土下给，
อะไรไปกันหรอ
把破啊，哦那个。
เออ
พอดีแกเลยเนอะลงมาเลย
จะเพื่อย้ายบ้านเนี่ยคิดเพื่อชี้ย้ายบ้าน
ลำไยยกมาทั้งสวน
รีวิวแล้วเนี่ย
อืม
เอออภิเดมาพวกโหได้ใคร
นี่ ฮะ
เออโหได้ใคร
เปิดใช่ไหม
อืมเออเออเนี่ยเนี่ยตีเรานักใส่เนี่ยมาได้ก็เจอตีเราอาจจะกะตีเราก็จะกะ
โอ้โห ไอ้ครกอันเนี้ยรูมันลึกมาก
บาลีบาลีบาลีก็จะ
โอ้โห
ก็จะก็จะแล้วก็เคยกะ
เราจะใส่ข้าวในเขาเรียกว่าครก อันนี้นะ แล้วก็ต้องรีบตำเลยนะ ไม่งั้นอ่ะเพราะถ้ามันไม่ร้อนนะ มันจะตำยากมาก ใช้แรงเยอะมาก <laughs> ใส่น้ำตาลทรายไปด้วย
ตัวละกว่าจะรายสร้างใจ
อืม ไอเนี้ย ถ้าจะตำยากนะ กว่ามันจะแหลกอะเนาะ ว่ามันแบบ
อันนอนเนี่ยอันนอนเลยเนี่ย
เออ
โอ้ยตีละตีละเขาชูแล้วนะก็
ต้องเปลี่ยนกันสองคนนะ อีกคนเหนื่อย อีกคนต้องช่วยไม่
ถูกแล้วตัดแสบแล้ว
มันมาตีละอ่ะนี่กันไหนเลยก็ก็ก็นี่ก็พี่ก็ไป
และอะไรกันล่ะ
ดับเบิลเขาจะที่กา ก็ก็บลีก็เทียบโอ้ดอกเว้ย โอ้ยโหโห
ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ ทำขนมทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้ล่ะ
ดูว่าสิเออนี่นี่ โอ้ย aga 이 저거가 레제다 라하네 저거 레제
โอ้ย แหลกแล้ว
นี่จะกระตูนนะพอดีละ
ร้อน
เจ็บบัว
โอ้ <laughs> ร้อนร้อนร้อน
คนนี้หรอวะ เดี๋ยวก็
อ๋อ ต้องคนนี้
อืม
เสร็จแล้ว
โอ้โหมันจะสะดวกว้าว
ทุกคน อันนี้จะเป็นครกที่เอาไว้ตำข้าวปุกโดยเฉพาะเลยนะ ต้นไม้ทั้งต้นเลย แล้วเขาก็จะคว้านเอาอาเนื้อไม้ข้างในออก เพื่อที่จะใช้ทำเป็นครก ครกนี้ทำเองนะ เสร็จแล้วข้าวปุกของเรา อันนี้ข้าวปุกใส่น้ำตาลเนาะ แต่ไม่ได้ใส่งาเนาะ
เจียวที่ไปเลยปุยกันเลยปุยนี่
ဒီဘန်နော်
จากนั้นเราจะมาแบ่งเป็นชิ้น เป็นชิ้นเล็กๆ
ชิ้นละยี่สิบบาท
อืม
ของสีสามสิบบาท
อืมอะโดเนาะ อันนี้ไม่ใช่ชิ้นเล็กอะชิ้นใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
อืม
Berarti bayar aja.
ตอนนี้ยังร้อนอยู่นะ มันจะเหนียวนุ่มอร่อยนะ แต่ถ้ามันเย็นแล้วอ่ะ เราก็จะต้องเอามา
อืมถ้าเป็นร้อนมันก็
ทอดอีกทีหนึ่งนะ
ละละ
Dalam saya sama kamu ni santai segini.
อืม
แต่หมอกว่ามูในไม้แล้วนะจะจะหลักไปที่แล้วนะปะ จะต่อจะมีกี่มา
อิมันละลิบี
Bu de anda pagi ya.
เย่บะบัวนี่ดูพี่เลย
ตาบ้วยหมอนในปากที่นี่ ไอ้ข้อมูลนั้นสแกนซื้ออย่าง
สแกน
ในแต่ไกล
เออ
คุยกัน
ค่า ค่าตัวอูล็อกอูล็อกอูล็อกกันเยอะเลยก็
คือมือเจอพอไหม
อืม
มันแต่ไม่มีเหรอ
นั่นเวสสมูอดกาลาเวกาลิสมา
มูฟเอส
ที่ใครเราจะมาว่ามุนถ้า
ค่าตอนจ้า
ทูเอมูทู
ออกมา
แต่หมอ
เอมูเร็วเลย
หนักหมด
ว่ามือถืออะแต่เมนมาแล้วก็เนี่ยถ้าก็ออดดีกว่า
ไอ้ใครนี่เราดู นึกว่าคิดเท่าเลย
มาสแกนว่ามาฮิลานาเลจี
ละพิชคาบิ
เดี๋ยวมาอีลาไปไปเลยจีเนี่ย
Sekian.
สมมติ
ค่า
คาคา
อันนี้
ค่าโอนอะไรขี้เกียจ
คา
ตะกะเล่นนอนตะกะเล่ อาเบตาเนาะสมมติไม่เนเจบ่าเนาะอาเบตาป้าที่ล้างเจ็บตะบะพอจะใจที่มีตุ้นบ่าแล้วก็
สกิลาเนี่ยเออตุ้เลย
你找回避了。
ดีเด้ แต่แบบไปที่ที่กัน อันนี้หมู 这个妈的，你发的别，这个来的了，这来过了就闹开来，开刀了上。
ได้แล้ว
Eh,
มันจะยืดยืด
Ipa.
อืมก็เข้าทาง
Boleh saya apa sih?
เขาไปเข้าดง เขาจะมาเอามูกูช่วย
Lagi lagi.
อย่าอืม
บอจิจ้าจิโซนจ้าตัดแหลกคนจิจ้าละปีแต่ญานี่พอแต่คนบ้านเราเนาะจะแต่อื่นว่างั้นหีแต่ลูกสาวลูกสาวเราไงแต่จะแซง ว่าแต่ระยะลูกสะใภ้คนโตอนาคตหรอจ้าระยะแต่อ๋อที่มีก่อนแต่
ยืดมาก
แต่เออแม่อนาคตอนาคตเนี่ยแต่ สงสารแต่แต่แรกโตถ้าพอแบบกูเนี่ย
แต่จะกันนานาก็มี
ว่าแต่กล้าเนี่ย
สุขดานี่จะมีบ้าอาก็มีนั่นแต่ก็เล่นขวัญละ
เออ พอดาก็เด้อจะจ้าเราสักกูละที่พอขวา
อืมพอดาก็เดี๋ยวพ่อความอ่ะ
สมมติที่นี่ละพวกนี้เนี่ยจะจ้าเราน้ำขวาลายสักพวกนี้จ้ะ
พอลาดาผู้หมูหมอ
เนี่ยพวกนี้
เริ่มพอดากันนี่ไปสิอ่ะผู้พ่อความอ่ะ
มีตัวคนสนใจพอดาพวก เวสักผู้ที่พอขวาเนาะจ้ะ อืม นี่ซาตัวดูได้ได้แล้ว จะจ้าตีจะจ้าขวาลายสักผู้นี้สักผู้นี้สิ แต่อาจารย์สักเตียลูกสะใภ้คนโตนะที่นี่จะได้
นี่เยอะเดียวดิถ้าสิญาก็เตะกว่าหมู
จะ
อ่ะตัวดูพ่อความแต่เราเลย
ผม พอแล้วก็เขาผู้บ่านเนาะบ่แต่บ่บ่จะเกี่ยวนะ
การทำข้าวปลูกแบบนี้นะ จะนิยมทำใน เทศกาลต่างๆก็คือการผูกข้อมือเรียกขวัญ ประจำปีนะ จะเป็นการรวมตัวกันของญาติพี่น้องแสดงถึงความรักความสามัคคีของทุกคนในหมู่บ้าน
มาเตีย ที่เราแบบเป็นอุโรที่ร้องหัวร้องหัว
ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้แม่นางทองกวาว สามารถพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ